อาร์เนอร์สล็อตยืนยัน ไม่มีปัญหาใดๆในตำแหน่งแบ็คขวาในทีมลิเวอร์พูล แม้ว่าตอนนี้คอนเนอร์แบรดลีย์และเจเรมีฟริมปอง จะได้รับบาดเจ็บไปนานก็ตาม เฮดโค้ชหงแดงเชื่อว่า ผู้เล่นอย่างโดมินิกโซโบสไล เคอร์ติสโจนส์ และโจโกเมส จะพร้อมสำหรับตำแหน่งนี้ แม้ว่าโกเมสจะพลาดการฝึกซ้อมเมื่อวันพฤหัสบดี แต่น่าจะพร้อมลงเล่นกับ Nottingham Forest ในวันเสาร์นี้ สำหรับโซโบสไลแล้ว เขาสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งตามที่เราต้องการ จริงอยู่ เขาเล่นได้ดีมากในตำแหน่งฟูลแบ็กและเล่นได้ดีมากในตำแหน่งมิดฟิลด์ แต่โจนส์เองก็เคยเล่นในตำแหน่งแบ็คขวามาแล้วเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โกเมสก็สามารถเล่นในตำแหน่งนั้นได้อยู่แล้ว แต่ผมคิดว่าโกเมสได้ลงเล่น 2 ครั้ง 90 นาที ตลอดปี 2025 ดังนั้นหากเราต้องการให้เขาพร้อมลงเล่นนานขึ้น การให้เขาลงเล่น 7 ครั้งใน 22 วัน อาจมีความเสี่ยงอยู่บ้าง ก่อนหน้านี้เขาพลาดการฝึกซ้อมเมื่อวานนี้เช่นกัน แต่เราคาดว่าเขาจะได้ลงซ้อมในวันนี้ แน่นอนว่านี่มันจะเป็นความท้าทายอย่างมากสำหรับเราอีกครั้ง แต่ข้อดีคือเรายังมีผู้เล่นเก่งๆ เหลืออยู่อีกเยอะ และบางทีหนึ่งในนั้นหรือสองคนอาจจะต้องเล่นในตำแหน่งที่ปกติไม่ได้เล่น นั่นคือสิ่งที่เราต้องยอมรับและแก้ไขในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น